สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเฉลิมศรีเจริญศิริจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกจำนวนมากกว่า 2 จำนวน ก่อนอื่นเด็กๆเตรียมสมุดเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าลืมจดบันทึกตัวอย่างการบวกจำนวนมากกว่า 2 จำนวนไว้ศึกษาด้วยนะคะ การบวกจำนวนมากกว่า 2 จำนวน นักเรียนสามารถเลือกทำการบวกคู่ใดก่อนก็ได้ แล้วค่อยนำจำนวนที่เหลือมาบวกให้หมด ก็จะได้ผลลัพธ์ที่การบวกของข้อนั้นๆนะคะ ตัวอย่างที่ 1 อย่างเช่น 15บวก47บวก25บวก33 คุณครูจะใช้วิธีการจับคู่ 10 นะคะ โดยมาดูที่ขั้นตอนที่ 1 คุณครูนำ15บวก25 ซึ่งมันลงท้าย 10 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 40 แล้วก็ไปทำขั้นตอนที่ 2 ค่ะนำอีกจำนวนมาคู่กันก็คือ 47บวก33 บวกกันได้เท่ากับ 80 ก็ลงท้าย 10 เหมือนกัน และไปทำขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คุณครูนำผลบวกผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 1 มาบวกกับผลบวกผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 2 นั่นเอง ซึ่งก็คือ 40 บวก 80 มีค่าเท่ากับรวมกันเบ็ดเสร็จได้ 120 เราบวกหมดแล้ว ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 120 นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ 22 บวก 50 บวก 28 บวก 16 บวก 34 อันนี้มีจำนวนที่จะบวกเยอะมาก มีทั้งหมด 5 จำนวน คุณครูจะใช้วิธีการบวกโดยการจับคู่ 10 เหมือนเดิมจับคู่บวกนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ครูนำ22 บวก 50 เท่ากับ 72 ขั้นตอนที่ 2 ครูนำ16 มาบวกกับ 34 เท่ากับ 50 ได้ 2 ขั้นตอนแล้วนะคะ มาทำขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะนำผลบวกนำผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 1 มาบวกกับผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 2 ซึ่งก็คือ 72 บวกกับ 50 รวมกันได้ 122 แล้วยังบวกไม่หมดใช่ไหมคะ ยังเหลือ 28 อีก 1 ตัว คุณครูนำ 122 มาบวก 28 เท่ากับ 150 ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ 150 ค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างการบวกวิธีที่ 3 นะคะ อันนี้คุณครูจะบวกโดยการเรียงจำนวนไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ คุณครูนำ 22 บวกกับ 50 ซึ่งได้คำตอบเท่ากับ 72 แล้วมาทำขั้นตอนที่ 2 ค่ะ โดยการนำผลบวกในขั้นตอนที่ 1 มาบวกกับจำนวนถัดไปก็คือ 28 72 บวก 28 เท่ากับ 100 แล้วมาทำขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ นำผลบวกของขั้นตอนที่ 2 มาบวกกับจำนวนถัดไปก็คือ 16 นั่นเอง 100 บวก 16 เท่ากับ 116 แล้วก็ไปทำขั้นตอนที่ 4 เลยค่ะ ก็คือนำผลบวกของขั้นตอนที่ 3 มาบวกกับจำนวนถัดไปคือ 34 116 บวก 34 เท่ากับ 150 ดังนั้นข้อนี้นักเรียนก็จะต้องตอบว่า 150 ซึ่งมีผลบวกตรงกันกับตัวอย่างที่ 2 เพราะว่า โจทย์การบวกข้อนี้ตรงกันกับตัวอย่างที่ 2 นั่นเองค่ะ สรุปเรื่องการบวกจำนวนมากกว่า 2 จำนวน ก็คือนักเรียนสามารถเลือกนำจำนวนใดมาจับคู่กันบวกกันก่อนก็ได้ แล้วค่อยนำมาบวกจำนวนที่เหลือให้หมด แล้วเราก็จะได้ผลบวกของข้อนั้นๆ นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูไม่ได้ให้ทำแบบฝึกหัด แต่ว่าเด็กๆจะต้องส่งสมุดที่จดบันทึกตัวอย่างการบวกจำนวนมากกว่า 2 จำนวนนะคะ เพื่อคุณครูจะได้เช็คเวลาเรียนให้เด็กๆได้ ชั่วโมงถัดไปคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ